แม่
ตีสี่ตีห้าเนี่ยเอาแล้ว
นาฬิกาปลุก
เมื่อก่อนมันนอนอยู่โอ้ยรู้เนี่ยมันร้องข้างหูเนี่ย
เดี๋ยวงแง
งอแง
ตีห้าเนี่ยทุกวันอ่ะ
นอนไหนนอนข้างล่าง
แล้วไหนไม่สนใจก็มาอันหน้ามาจุหน้าเรา
ดูดูครับ
ว่ายังไง
พี่โม
อื
เออ
พูดเก่ง
ม
รู้จักเขาไปทั่ว
อืมเวลาเขามาทำผมก็งัวเงียอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ถ้าลูกค้าแบบว่า
แล้วทำไมเขารู้คะว่าว่าใคร รักแมวไม่รักยังไงเขามี
ไม่รู้เหมือนกัน
เขามีสัญชาตญาณไง
เขามีสัญชาตญาณ
เหมือนหนูมาครั้งแรกหนูเขาร้องเรียกหนูเลยนะ
มีกลิ่นไง
ตอนนั้นพวกพี่ไม่อยู่บ้านที่ที่หนูมาซ่อมบ้านกับแฟนอ่ะเขาอยู่นู่นอ่ะเขาร้องเรียกอยู่ร้องเรียกเหมือนเขารู้อ่ะ
ต้องมี ต้องมีกลิ่นอยู่ มีกลิ่นแมวอยู่
มีกลิ่นนะ
ไม่รู้อ่ะ
ถึงไม่มีกลิ่นแมวแต่ถ้า
เขาร้องเรียกแชมป์อยู่ตรงนั้นเลยนะ
แต่แต่ถ้าสมมุติเป็นคนที่รักสัตว์อ่ะเขาก็จะเข้าหาไง นวดโชว์ใช่ไหมนวดโชว์พี่
เออโชว์
โอ้ยนวดโชว์พี่ ผมนวดเป็นด้วยครับ
ดูเขาทำ
นะ
<laughs> เก่งจังเลยลูกชิ้น เก่งเนาะ
เก่งไหมลูกชิ้นเก่งไหมครับลูก
อ่ะนวดอีกดิ
ผมเก่งไหมครับผมเก่งไหมครับ